ครับคิวต่อไปก็เป็นรถของตีเล็กนะครับ ของบุ๋มบิ๋มนะครับแต่คนขับชื่อตีเล็กนะ กำลังถอยไปหาแมคโครแล้วครับ ลงไปเอาที่บ่อบ่อลึกห้าเมตรนะ บ่อเก่าครับบ่อ บ่อเก่ารอยที่เขาขุดหลายปีนะครับพอดี ดินไม่พอเลยต้องลงไปเอาอีก มิตซูหัวปลาดุกนะครับยี่สิบสี่วาล์ว ของเสี่ยบุ๋ม ตีเล็กคนคนขับนะครับ ขาแรงของทีมงานครับ คันไหนก็ไม่แรงเท่าคันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เครื่องใหญ่ยี่สิบสี่วาล์ว คนขับวัยรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ด้านบนนะครับ รถลงไปเอาชั้นล่างครับ บ่อ ลงไปลึกครับ บ่อเก่าครับ หินก้อนใหญ่นะครับลงไป ลงไปชั้นล่างหินก้อนใหญ่ครับ ใกล้จะเต็มคันนะครับเหลืออีกตักเดียว รถแรงนะครับคันนี้ โดยตีเล็กครับ เต็มแล้วครับ ครับครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามช่องพิกุลทอง คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขึ้นไม่ไหวครับ